สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิมาเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนสิทำเมนู เมนูหยังอ้าย
แกงอ่อม
แกงอ่อมเนาะจ้ะเนาะ
แกงอ่อมจีน
แกงอ่อมเนื้อ พริกลาบ โอ๊ย พริกลาบนะ พริกแกงอ่อม เพิ่นก็ตำไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่หยังแหน่อ้ายพริกแกงอ่อม
อ่า มีข่า ตะไคร้ มะข่วง มะแขว่น หอมเจียม เกลือ พริกแห้ง กะปิ แล้วก็ ไอเอาน้ำปลาร้าเหยาะหน่อยหนึ่งครับผม
อืม ตำรวมใส่นี่แล้วแม่นบ่
ครับ
นี่แล้วก็
สูตรเหนือครับ สูตรเหนือ
มีใบมะกรูด อันนี้ก็ใบกะเพรา ใบกะเพราบ้านบ้านนะพี่น้องเนาะ เนื้อก็เป็นเนื้อ เนื้อ เขาเอิ้นหยัง เนื้อติดมัน เนื้อเศษ
เป็นเนื้อเศษ
อันนี้ก็เครื่องใน
แกงอ่อมมันต้องใช้เนื้อเศษ
พ่อใหญ่อ้วนก็สิทำการหั่น หั่นเนื้อ
ผมชอบอันน้อยๆครับ ผมไม่ชอบอันใหญ่
<laughs> อืม พ่อใหญ่อ้วนก็หั่นเนื้อแล้วจ้ะเด้อ
ไข่เขาว้าว เป็นไข่
พี่น้องหลายผู้หลายคนก็สิ อั่น บางคนก็สิรู้จักเนาะ
หอมหอม
อั่น บักแขว่น มื้อนี้สิให้เบิ่งหน้าตาบักแขว่น
หอม
พริกแกงที่พ่อใหญ่อ้วนตำน่ะจ้ะเนี่ย ตำเรียบร้อยเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนตำ เนี่ยพี่น้องบักแขว่นมันก็สิมีลักษณะแบบนี้แหละจ้ะ อ้ายมันเป็นต้นแบบไหน
อ่า เป็นไม้ยืนต้นกะ ต้นอย่างกับต้นมะขวงนั่นน่ะ
โอ้
เหมือนต้นมะกรูดนั่นน่ะ
ต้นหยังเกาะ
เป็นไม้ยืนต้น
มันเป็นเครื่องเทศทางเหนือเนาะอ้ายเนาะ
นั่นน่ะ
ต้นสิเป็นหนามหนามบ่แม่นเดะ
ต้นเป็นหนักอะ
ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องบักแขว่น เวลาพ่อใหญ่อ้วนสิลาบหรือว่าเฮ็ดแกงอ่อมเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิใส่อันนี้แหละ ลักษณะมันสิมีเม็ดดำดำเนาะอ้ายเนาะ เราก็สิเอาออกเออ
เม็ดดำเม็ดในมันฮะ
เม็ดในมัน บักแขว่น ส่วนอันนี้ก็สิเป็น เอ่อ อิหยังเกาะ
เม็ดหอมป้อม
เม็ดหอมป้อมหรือว่าหน่วย เอ่อ อิหยังน้อ
ผักชี
หน่วยผักชีพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เพิ่นก็สิตำใส่กับพริกแกงพริกหยังเนาะ ทางบ้านเพิ่น หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ แล้วก็สิมีอีกแบบหนึ่งก็คือบักข่วงที่เขาเจ้าเอามาใส่แกงหน่อไม้เนาะ แต่ว่าพากินพาแอ่วบ่มีเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าคันมีสิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ หั่นเนื้อขะมักเขม้น
แน่นอนกะ พอเลยบ่
เลย อ่าพี่น้องกลิ่นออกล่ะ หอมซั่วซ่าล่ะ คั่วพริกให้มันหอมเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิได้เอาเนื้อลงมาโคเล อืม เอาเนื้อมาคั่วก่อนเนาะจ้ะเนาะให้มัน อัน สุก สุกพอส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็ไปเติมน้ำบ่อ้ายบ่ โอ้ ลม ลมเย็นเย็นอ้าย
บรรยากาศน่าเสียวตัวมากเลย
เออ จัดไป
อ่าครับผมวันนี้ผมก็ได้เติมน้ำไปแล้วครับเนาะตะกี้ผมนี้แม่บ้านมาอยู่ ผมก็เลยเติมน้ำลงไป ไหนอันตัวกลกันเนาะ กลตักขึ้นมากลพอกันเนาะ
มันยังบ่เดือดเนาะ
อืม กลพอแล้วก็น้ำไป
เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยวรอสักพักนะครับเนาะรอมันเดือดรอน้ำมันแห้งก็จิ้นกับสุกพอดีครับเนาะ เดี๋ยวรอกำหนึ่ง
โอ้เดือดโบ๊ะๆละอ้าย
อืมเอาใช้ไปก่อนนะ
ซุปก้อน
หนึ่ง
ป๊าดพี่น้องอายออกทวน
หอมขึ้นนะ
ๆอะไรคือหอมคืน
สอง
หอมที่สุดเลยบ่
นั่นเลยครับ
<laughs> โอ้ยพี่น้องพ่อใหญ่อ้วนใส่น้ำเต็มกระทะหม้อกอก
คือถ้าน้ำแห้งก็จิ้นสุกพอดีไง
พอดีบ่
นั่นนะ
แกงอ่อม
ข้าวเหนียวพร้อม หอมดีนะ กะเพราไอ้ ธรรมชาติมันถึงเน็ตด้วยนะใส่แกงอ่อมทอดกะเพรานะ
เก็บมาจากห้องอำมาลา
บอกโอ้หอม
ในในระหว่างที่รอเด็ดใบกะเพรา ใบกะเพราภาษาอีสานเอิ้นผักอีตู่ไทยเนาะพี่น้อง เอิ้นคือกันหรือเปล่าบ่รู้เนาะแต่ทางบ้านข้อยเอิ้นผักอีตู่ไทย บ้านอ้ายเอิ้นหยัง
ยี่สิบเผา
<laughs> โอ้ย ลิ้นพันกัน
เอาแกง ใกล้จะสุกแล้ว รอหอมสักกำครับโอ้โหหอมขึ้นเลย อยากกินข้าวกับอยากมันยังบ่เปื่อยแต่ด้วยครับ รอให้จิ้นมันเปื่อยหน่อยก่อน อันนี้ผมก็โรยด้วยลูกโดด ใส่ลูกโดดลงไปแล้วครับผม ถ้าจะ ถ้าจะเปื่อยอะครับเนาะแกงนะเดี๋ยวผมจะตักเอาใส่ถ้วยก่อน อันนี้แม่บ้านกับมาอยู่ออกไปซื้อหยำโหหลุมมั้ง เดี๋ยวผมจะกำกล้องอันหนึ่งตักอันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมชิมแล้วแหละ ผมชิมหมดเมื่อกี้ละ ผมมี สูตรเด็ด เนี่ย เสลียมเนี่ยผมจะเอาเสลียมใส่ลงไป ผมต้องการความขม <laughs> ใส่เป็นต้นนี่เลยอะบ่โหดใส่อะ โอ้ โอ้รถแรงหนุ่มนี่มันหนักด้วยนะ มันจะรับนี่สภาวะหมดอะ ไอ้เฮาก็ยิ่งเจ้าหนี้หนักอยู่ <laughs> สูตรผมด้วยครับนี่นะ ถ้าไปก็ได้กับ เอาไปทำได้เลย จะขมแน่นอนในแกงอ่อมนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวผมก็จะกินข้าวละ นี่ตักใส่ถ้วยละ กดดูแล้วก็จะไปลืมกดไลค์ด้วยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็แกงอ่อมจิ้นครับผม ตัวนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม